อ้าวจบแล้ว เมื่อกี้เป็นยังไงคะ นิทานที่ดูไป เอ๊ะเด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างนะ เห็นสัตว์อะไรบ้างนะคะ
เป็ดครับเป็ด
เป็ด
เป็ดครับ
เป็ดมีกี่ตัว
เป็ดแต่บอก
เป็ดทั้งหมดมีกี่ตัว
แล้วก็ใส่ตา สี่ค่ะ
สี่ตัว บางคนบอกหกตัว
มีสี่ตัวค่ะ
ใครตอบ มีใครตอบคำตอบอื่นอีกไหม มีสี่น้องเกลว่ามีกี่ตัวลูก
ห้าค่ะ
มีห้า จริงๆแล้ว เดี๋ยวมานับพร้อมกันนะ มีแม่เป็ดหนึ่งตัว ลูกเป็ดสี่ตัว รวมกันเป็นกี่ตัวคะ
ห้าค่ะ
ห้าตัว แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกของเป็ดฟักเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ลูกมันจริงๆอ่ะที่มันขี้เหร่คือตัวอะไรคะ มันคือ
หงส์ครับ
หงส์
ค่ะ
เห็นไหมทีแรกเลยพี่น้องทุกคนเลยมองว่าตัวหงส์เนี่ย เป็นไงคะขี้เหร่แล้วว่าเวลาเราว่าใครว่าขี้เหร่หรือว่าไม่ดีเขารู้สึกยังไงคะเห็นหงส์ไหมทีแรกยังไง
เสียใจค่ะ
เสียใจนิทานเรื่องนี้ก็มีสอนนะ สอนไม่ให้เราเนี่ย เราต้องไม่ว่าใครนะคะ เราแต่ละคนมีความแตกต่างกัน บางคนสูงคนผิวพรรณดีบางคนตัวสูงตัวเตี้ยแบบนี้เราว่ากันไม่ได้นะคะ เพราะต่อไปข้างหน้าเขาอาจจะสวยกว่าเราก็ได้นะคะ ในนิทานเรื่องนี้เด็กๆเห็นไหมว่าเป็ดอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
คุณครูค่ะเมื่อกี้เสียงคุณครูมันกระตุกค่ะ
เหรอคุณครูกระตุกเหรอ ตอนนี้กระตุกหรือเปล่า เป็ดอาศัยอยู่ที่ไหนคะลูก
เป็ด
เป็ดอาศัยอยู่ที่หนองน้ำค่ะ
อยู่ในหนองน้ำหรืออยู่
หนองน้ำค่ะ
บนอะไรนะ
หนองน้ำ
หนองน้ำใครว่าเป็ดอยู่
บก
ใครว่าเป็ดอยู่บนบกเมื่อกี้มีเสียงตอบมาบนบก ตกลงเป็ดอยู่ในหนองน้ำหรืออยู่บนบก ใครว่าอยู่บนบกยกมือ
บนบกครับ
ใครว่า
น้ำครับ
น้ำไอติมว่าน้ำน้องไอรินว่าน้ำ
อาจารย์ว่าน้ำก็ได้
น้อง จอจอว่าอะไรจอจอว่าเป็ดอยู่ที่ไหนคะ
ว่าน้ำก็ได้ครับ
เอาความคิดแรกเลยเอาความคิดของจอจอเลยว่าเป็ดอยู่ที่ไหน ตอนนี้ยังไม่มีใครคุณนั้นยังไม่เฉลยเลยนะว่าใครเป็นอยู่
อยู่ที่ไข่
อ้าวฟังดีๆ จริงๆแล้วเป็ดเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก แต่ว่าเวลาหากินมันหากินในน้ำเพราะว่าเป็ดหาปลากินเป็นอาหาร เวลาไข่เห็นไหมมันต้องมานั่งไข่อยู่ในอะไร เอาหญ้ามาเอาอะไรมาอยู่บนบกนะ
เอาฟางมา
ใช่เอาฟางมาใช่
คุณนะครับ
เป็ดเป็นสัตว์บกนะลูกเป็ดเป็นสัตว์บก
บอกเร็ว
นะครับ
ไปเร็ว
ครับ ว่าไงครับ
ขอเข้าห้องน้ำนะคะ
โอ้ยฟังทำนั่นแหละ
น้องเกม
ได้ค่ะค่ะ
อะไร
จริงๆ เป็ดคือสัตว์บกนะลูกเป็ดไม่ใช่สัตว์น้ำแต่ว่าเป็ดอ่ะ หากินอยู่ในน้ำเรามาดูต่อมานะคะ
มันหาอาหารกิน
มาดูต่อมา วันนี้
จับปลากิน
มีสัตว์บกที่เด็กรู้จัก อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
เออ
นกครับ
นกค่ะ
นกคือสัตว์บกนะลูกสัตว์บก นกภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
โอเคอ่ะดูตัวต่อมา ตัวต่อมา มันคืออะไรคะเนี่ย อันเนี้ย ใครรู้บ้าง
กวางค่ะ
แพะครับ
แกะแกะภาษาอังกฤษเรา
ค่ะ
แพะ
เรียกว่าอะไรคะ แกะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sheep พูดสิคะ sheep แกะนะคะอ่ะตัวต่อมา ตัวต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย
ควายเหรอ
อะไร
ควาย
ควายครับ
ควาย
ควายใครรู้บ้าง
นักกะโหลกนักกะโหลก
ควายภาษาอังกฤษเรียกว่า
วัตถุ
buffalo โอเค very good อ่ะต่อมา อันนี้คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
แมวครับ
cat
แมว
แมว แมวก็เป็นสัตว์บกนะคะ
แมว
แมวเป็นสัตว์บก อันนี้ล่ะ อันนี้อะไร
ดัก
หมา
dog
หมาบกค่ะ
dog สัตว์บกโอเค อันนี้ล่ะคะ
ม้า
horse horse ม้านะคะ สัตว์บก มีกี่ตัวแล้วเนี่ย หน้านี้มีสัตว์บกกี่ตัวแล้วนับสิ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า หก
หก
หกตัวนี้คือสัตว์อะไรเด็กๆหกตัวนี้คือสัตว์อะไรคะ
มีหกตัวค่ะ
สัตว์บกเดี๋ยวเราไปดูต่อมา
สัตว์บกค่ะ
ยังมีอีกตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
ไก่ค่ะ
ไก่
ไก่
นะคะ ไก่ ถ้าไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียตรงนี้นะคะ จะมีไก่ตัวเมียเรียก ไก่ตัวเมียเรียกว่า ถ้าเป็นแม่ไก่เรียกว่า hen แต่ถ้าไก่ทั่วไปเขาเรียกว่า chicken chicken นะคะ ไก่อ่ะตัวต่อมาค่ะ อันนี้คืออะไรเห็นไหมสัตว์บกเห็นไหม
เป็ด
เป็ด
เป็ดภาษาอังกฤษเรียกว่า
เป็ดค่ะ
duck
บัก
duck
ด้า
ดัก
โอเค
ดัก
อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรคะ
หมู
หมู
ครับ
หมู หมูภาษาอังกฤษเรียกว่า
พี่
pig
พี่
ต่อมา อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย
เสือ
เสือครับ
เสือ เสือเป็นสัตว์บกนะคะ
ไก่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า tiger โอเค very good
ให้สุ
อันนี้ตัวอะไรนะ
ให้สุ
ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
อันนี้หนูค่ะ
หนู หนูนี่เรียกได้สองอย่างเลยนะ อันนี้อ่านว่า mouse
เมา
ลากเสียงด้วยถ้า
เมา
mouse
เมา
มา
เมา
ตัวนี้คือหนูตัวเล็กๆ
เมา
แต่ถ้าเป็นแรดหนูตัวใหญ่นะคะแรดหนูตัวใหญ่นะอ้าวตัวมาค่ะ
เมา เลือดตัวใหญ่เลือด
อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ช้างช้างค่ะ elephant
elephant elephant ค่ะเอามีกี่ตัว
elephant
มีกี่ตัว
elephant หนึ่ง
6ตัวเก่งมากเลย อันนี้เป็นสัตว์บกนะลูก
โอ้หนูรู้แล้วว่าหกตัว
สัตว์บกเด็กๆอ่านตามคุณคร
ตัวเลยู
สอ พูดตามอ่ะสอ
สอง
อา
สอง
อา ตอ
โต
วอกาลัน
ว
กาลัน
กัน
สัตว์ สัตว์บอโอกอบก ออกเสียงตามค่ะบอโอกอบก
บก
สัตว์บก ฟังดีๆนะ สัตว์บก สัตว์บกเนี่ยมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกแต่อาจจะไปหากินที่ไหนที่หนึ่งในน้ำ
บก โอ๊ยไม่มีสัตว์น้ำแล้วไม่มีสัตว์น้ำ
หรือว่าตามที่ต่างๆแต่ชีวิตต้องอยู่บนบกถ้าอยู่ในน้ำนานๆตาย แต่อยู่บนบกได้นะคะมาดูกันต่อไป มาดูอันนี้มันคือสัตว์อะไรนะ
อยู่ในน้ำไม่ได้
นี่คือตัวอะไรเอ่ย
สัตว์น้ำค่ะ คุณค่ะ
แมงกะพรุนเก่งมากน้องอิงแมงกะพรุนเรียกว่า jellyfish
เจลลี่
jellyfish
เจลลี่
โอเค very good ต่อมาค่ะ อะไรเนี่ย
ค่ะ
ปูใครรู้บ้างปูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ค่ะ
crab
แขวก
โอเคเก่ง เก่งมาก crab แปลว่าปูนะคะต่อมาค่ะอันนี้อะไรเอ่ยวันก่อน teacher บอกแล้วนะ
ปลาหมึกค่ะ
ไหนโอเค very good พูดภาษาไทยว่าอะไรภาษาไทยว่าอะไรหมึกยักษ์
หมึก จ้า
ไม่เรียกปลาหมึกลูกหมึกเขาไม่เรียกว่าปลานะเนี่ยเหมือน jellyfish เลยแมงกะพรุนเขาก็ไม่เรียกว่าปลาแมงกะพรุนเขาเรียกว่าหมึกเฉยๆหมึก
มันเป็นปลาธรรมดาค่ะ
หมึกนะคะ octopus ต่อไปอันนี้อะไร whale
ปลาฉลาม
whale whale เขาก็เรียกว่าวาฬเขาไม่เรียกปลาลูกเพราะว่ามันเลี้ยงลูกด้วยนมเขาเรียกว่าวาฬ
ปลาหวาน ปู วาน วาน
วาฬ
วานวาน
whale วาฬนะคะ
วาน
เอาอันนี้ล่ะโอ้โหรู้ไปอีก
ฉลาม ฉลามค่ะ
ฉลามหมึก วาฬฉลามเขาไม่เรียกว่าปลานะลูกเขาเรียกว่าฉลามเฉยๆสัตว์พวกนี้มันแยกออกมานะคะ
จ้า ปลาก็เรียกว่าปลาธรรมดา
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฉลามเนี่ย
ชัก
shark โอเค shark ต่อมาอันนี้ล่ะตัวอะไรเนี่ย
ชัก ชัก ข้าวค่ะ
เต่าเต่าภาษาอังกฤษเรียกturtle
ข้าว
very good มากไอติม turtle very good อ่ะต่อมาค่ะ สัตว์น้ำนะคะ ที่ดูไปเมื่อกี้ทั้งหมดกี่ตัว
น้ำ
น้ำ
หกตัวค่ะ
ตัวจำได้ไหม 6ตัวเก่งมากเอามาดู ตัวนี้เขาเรียกว่า dolphin
ดอลฟิน
dolphin dolphin คืออะไร
ตัวอะไรพอดอลฟิน
คืออะไร
วานหลัง
ความอะไรอ่ะ
โลมา เก่งมากมีคนตอบโลมาโลมา
โลมา
dolphin พูดสิคะ dolphin
ไม่เคยเห็นโลมา
อันนี้ล่ะ อันนี้
ปลาน้ำค่ะ
ม้าน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่า
น้
sea horse sea horse
หอด
sea horse คือม้าน้ำนะคะ
อย่าเห็น
ม้าน้ำอยู่ในทะเลเนี่ยทะเลคือ sea เขาก็เรียกว่า sea horse นะคะต่อไปอันนี้ล่ะ อะไรเนี่ย
ปลาดาวค่ะ
ปลาดาว
ปลาดาวค่ะ
รู้บ้างปลาดาวเรียกว่าอะไร รู้ไหมคะ
ค่ะ
Sea star โอเคตอบถูกเก่งมาก
ที่กระตอบ
sea star ก็คือปลาดาวนั่นเองนะคะดูตัวมาต่อมา
ค่ะ
ปุ๊บมันคือ
ปลา
ปลากระเป้าค่ะ
ปลาปักเป้าเก่งจังเลยรู้จักด้วยปลาปักกระเป้าเรียกว่า
ปลากระเป้า ปลากระเป้าค่ะ
puffer fish
ไต่
พูดสิคะ puffer fish
เคย
puffer fish ตัวเนี้ย
น้ำปลาธรรมดา
อันนี้นะคะ
อะไรอ่ะ
กุ้ง
นี่คืออะไรคะนี่คืออะไร
กุ้งค่ะ
กุ้งใครรู้จักกุ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
กุ้งค่ะ
ได้ยินเสียงคนตอบภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
พี่ครับ
อีกทีสิอีกทีสิ
ค่ะ
นะคะโอเค สัตว์น้ำฟังดีๆนะสัตว์น้ำเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ แต่บางตัวนะ
เด็ก
ขึ้นมาบนบกได้ติดเดียวนับ1
เด็กตัว
2 3 4 5 6 7 8 9 10บางตัวตายเลย สัตว์น้ำจะอาศัยอยู่ในน้ำ แล้วขึ้นมาอยู่บนบกได้ไม่นานเหมือนกันเลยสัตว์บกก็จะอยู่อาศัย อยู่บนบก แล้วก็อยู่ในน้ำนานๆได้ไม่นานนะคะอย่างโลมาเนี่ยเขาขึ้นมาใครเคยไปดูโลมาโชว์บ้าง โลมาโชว์แมวน้ำโชว์เขาขึ้นมาโชว์ตบมือเล่นนู่นเล่นนี่ถ้าใครไปสวนสัตว์ขึ้นมาได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเขาก็ต้องดำน้ำไม่งั้นเขาจะตายนะคะเรามาดูถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์บกและสัตว์น้ำเด็กๆเห็นไหม
ตัวอะไรเนี่ย
สัตว์น้ำก็ต้องอยู่อาศัยในน้ำ
ค่ะ
ใช่ว่าไงคะลูกน้องอิง
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เราเคยดูโลมาสีชมพูค่ะคุณครู
ตัวเหรอ
อ๋อไปดูที่ไหนมาคะ ที่ไหนคะลูก สวนสัตว์ <laughs>
เราเคยเดิน
อ้าวดูนะ
ไม่ได้ค่ะ
สัตว์น้ำก็จะอยู่อาศัยในน้ำแบบนี้หากินอยู่ในน้ำเป็นส่วนมากส่วนสัตว์บกจะอยู่ตามต้นไม้พื้นดิน
นี่ท้อง นี่ตัวอะไร
หรือโขดหินก็อยู่บนบกนะคะ แต่บางตัวจะต้องมาหากินในน้ำอย่างเช่นอันนี้ตัวนี้ แรคคูนจะชอบมาจับปลากินเป็นอาหารเห็นไหม
นี่บอก
หมีบางตัวก็มาจับปลากินเป็นอาหารนกกระยางก็เป็นสัตว์บกแต่หากินที่น้ำเห็นไหมคะ
โอ้
เด็กๆเห็นปูไหมปูในรูเนี่ยยังไงปูก็จะจัดเป็นสัตว์น้ำเพราะว่าปูจะต้องอยู่ในที่ที่มีน้ำอยู่ในรูก็จะมีน้ำอยู่นะคะเห็นไหม
กินปลาได้ด้วย นี่ปู
กุ้งหอยปูปลาเต่าเป็น
สาดำ
ก็ปูปู
สัตว์น้ำมาดูกัน
ปูไม่เห็น
คุณครูค่ะ
ว่าไงคะลูก
นกกระสาดำมันหาปลากินค่ะคุณครู
ไม่เห็นหนูมันตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะนกกระสาเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำหนูคิดว่าเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำคะ
สัตว์บกค่ะ
สัตว์
สัตว์บกเก่งมากอันนี้นี่คุณนัทถามหน่อยหมีเมื่อกี้ไม่มีหมีเลยหมีเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำคิดว่า
สัตว์บกค่ะ
สัตว์บก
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 ตัวนี้ตัวใหญ่ๆเขาเรียกว่ากระแตถ้าตัวเล็กๆเขาเรียกว่ากระรอกกระแตเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำเด็กๆคิดว่า
เนี่ย
สัตว์บกครับ
สัตว์บกอ้าวแล้วเนี่ยปลาช่อนนี่ล่ะปลาช่อนกระโดดขึ้นมาบึ๊บเลยเนี่ยเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
เป็นสัตว์น้ำค่ะ
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำค่ะ
เต่าเต่าละคะเต่าเต่า
ต่อเป็นสัตว์น้ำค่ะ
โอเคทุกคนแยกเป็นนะสัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนอะไรนะ
บกครับ
บนบกอยู่บนต้นไม้ได้ไหมสัตว์บกอยู่บนต้นไม้ได้ไหม
บกค่ะ
ได
พื้น้ดิน
ได้ค่ะ
ค่ะ
อยู่บนโขดหินแบบนี้ได้ไหมสัตว์บกอยู่บนโขดหินได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อยู่ตามพื้นดินได้ไหมเนี่ยตามพื้นดินแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วนะคะสัตว์บกสัตว์น้ำนี่คือที่อยู่อาศัยของเขามีความแตกต่างกันนะคะนี่คือสัตว์บกสัตว์น้ำ
อยู่บนดาวหมดเลย
มาดูงานของเราวันนี้อ้าวเด็กๆงานเปิดเล่มธรรมชาติรอบตัวเด็กเล่มนี้นะคะ
ไม่ใช่หน้านี้
เขาบอกว่าเปิดมาหน้าที่10นี่มี1กับ0ตรงนี้เลย10มี1กับ0วันนี้ทำง่ายมากเลย เขาบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ใดฟังดีๆนะ
ไม่วงกลม
สัตว์แต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ใด
เออนะ
คำสั่งเขามีว่านับภาพสัตว์บกและสัตว์
โอเคใช่ไหม
สัตว์บก
น้ำ แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในตารางนี่ภาพนี้คือสัตว์บก
ตารางนี้
อันไหนคือสัตว์บกบ้างเด็กๆคิดว่าไหนคือสัตว์บก
หนึ่งสอง
วัวเป็นสัตว์บกไหม วัวเป็นสัตว์บกไหมคะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เอาเขียนเลข1ตรงนี้ 1เขียนเลข1วัว
สาม สาม
เด็กๆเขียนเลข1วัว
วัว
ช้างเป็นสัตว์บกไหมคะช้าง
หนึ่ง หนึ่งตรงนี้
ใส่เลข
บอก
หนึ่งตัว
2
หนึ่งตรงนี้เหรอ
เขียนข้างบนเลยนะคะเขียนเหมือนคุณนัทเลยต่อไปเสือเป็นสัตว์บกไหม
หนึ่ง
เป็นไหมคะ
บก
สัตว์บก
แล้วผม
เขียนเลข 3
สัตว์บกค่ะ
ตกลงสัตว์บกมีกี่ตัว มีกี่ตัวคะ
สาม
3ตัวเด็กๆก็เขียนเลย3ชื่อแบบนี้ เหมือนกันเลยสัตว์น้ำเด็กๆทำเหมือนกันเลยสัตว์น้ำเด็กๆก็ทำเหมือนกันเลยกุ้งเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
สอง
สัตว์
มีสามตัว
น้ำครับ
กุ้งคุณนัทเปลี่ยนสีปากกาแล้วสัตว์น้ำก็เขียนเลข1สีฟ้า หมึกเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำลูก สัตว์น้ำใช่ไหมอ่ะเขียนเลข2ต่อไปปลาเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
เออ เขียนเลขสองไม่เสร็จ
ตรงไหนก็ได้ นะ
ครับใครเรียกลูกใครเรียกคะ
ของที่จะเป็นปลาวาฬครับ
เอาไม่เป็นไรลูกของคุณนัทอาจจะเป็นเล่มเก่านะคะไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้ถ้ามีไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะของคุณนัทอาจจะเป็นเล่มเก่า อ้าว3ตกลงสัตว์น้ำของจจมีกี่ตัวลูกมีกี่ตัวครับ
สามตัว
ครับ
3 ตัวเหมือนกัน
ครับ
จากนั้นมีสามตัว
เด็กๆก็เขียนเลขอะไรลงไป 3ตัวเขียนเลข 3เห็นไหม
ว้าว
เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะนี่
อ้าวเสร็จแล้วทีนี้ เสร็จแล้วไหนชูให้ดูหน่อยเขียนถูกต้องโอเค โอเคทุกคนชูของตัวเองให้ดูหน่อยเยี่ยมยอด ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือรักการอ่านขึ้นมาจ้ารักการอ่านนะคะ รักการอ่านอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ มีหรือยังใครไม่มีรักการอ่าน มีแล้วเปิด มีแล้วเปิดขึ้นมานะคะรักการอ่าน เอาจจไม่มีเหรอทำไมจจไม่มีรักการอ่านให้ไปแล้วเนาะ หยิบรักการอ่านขึ้นมาหนังสือรักการอ่านเป็นแบบไหนจำได้ไหม ฮะ จำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณนัทให้ดู รักการอ่านเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รักกัน
นี่ไงหน้าตาแบบนี้ของน้องน้ำฝนอยู่ที่คุณนัท
หน้าเป็นแบบนี้
ของน้องน้ำฝนอยู่ที่คุณนัทนะคะถ้าว่างๆเดี๋ยววันไหนว่างค่อยเข้ามาเอานะ เพราะว่าวันก่อนน้องเจ้าขาหยิบผิดไปนะคะเนี่ย
ต้นตานะ หน้าแบบตา
คุณนัทขึ้นไปบนห้องแล้วก็เขาเอามาคืนคุณนายเอาไปวางไว้บนห้อง
หน้าตา เรื่องนี้
มีใครบ้างมีใครมีหยิบขึ้นมาเป
รักิ
ดมา
รักกัน
จวาดใส่กระดาษก็ได้ลูกให้คุณแม่หากระดาษให้คุณแม่หากระดาษให้นะคะแล้วฟังคุณนัท
หน้านี้หน้านี้ นี่วงกลมมันหนูชอบแบบไหน
ให้คุณแม่หากระดาษให้นะแล้วฟังคุณครูนัทฟังหรือยัง
ชอบแบบ
สาม
โอเค ทีนี้เด็กๆค่ะวันนี้วันที่เราทำบันทึกรักการอ่านเราทำวันนี้วันที่2ให้เด็กเขียนวันที่ไม่ใช่วันที่2วันนี้วันที่4นะคะ
รักกัน รัก
แล้วเขียนตามคุณนัทตอเต่าจุดคอควายจุดแล้วก็เขียน2564
อืม
เห็นหรือยังที่คุณนัทพิมพ์ลงไปเด็กๆเขียนตามได้เลย แบบนี้เลยนะ4ตอจุดคอจุด2564นะคะ ทีนี้
เขียนตาม
เด็กๆไม่ได้อ่านหนังสือนะคะเด็กๆฟังนิทานจากที่คุณนัทเล่าให้ฟัง
ตรงนี้ทาง
นิทานมีชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้เหร่
โตเต่า
อืม
เป็ดที่เลย
เขียนตามคุณครูนะเขียนตามคุณครูอย่าให้เด็กเขียนตามคุณครู
เออหันหัวไปตรงไหน ตรงนี้
แล้วจอหากระดาษนะลูกถ้าไม่เจอหากระดาษมา1แผ่นให้คุณแม่หากระดาษ1แผ่น แล้วหนูเขียนเลขเขียนตรงนี้เฉยๆพอลูกเขียนตรงนี้เฉยๆ4ตอจุดคอจุด
เออ
ต่อไปหนังสือที่เด็กใช้อ่านนะคะ
นี่
หนังสือชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้
โอเค
รออูกอลูกรอลิงสระ
ตอนห้า
สอง
อูกอไก่นะคะ แล้วก็ลูกเป็ด
ห้า
ขี้เหร่ขออีขีไหมโทขี้
หก
หอรอเอเหล่ไม่เอกเหล่อ่ะเขียนชื่อหนังสือตามนี้นะคะ
หก
ชื่อหนังสือลูกเป็ดขี้เหร่นะคะลูก
สี่โอเค
ลูกเป็ดขี้เหร่
ยัง
เห็นไหมลูกเป็ดขี้เหร่
พอลิง
เด็กๆเขียนได้นะใครเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรนะค่อยๆเขียนไปนะคะเสร็จแล้ว ถ้าใครทำไม่ทันเดี๋ยวก็ทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าคุณครูคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ
แล้วก็ เอ อ
เนี่ยเด็กๆค่ะเด็กๆอ่านเองครูอ่านให้ฟังหรืออ่านกับเพื่อนหรือว่าผู้ปกครองเมื่อกี้คุณนัทเปิดนิทานเล่มนี้ให้ฟังใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องมาวงกลมที่คุณครูนะคะลูก เข้าใจไหมต้องมาวงกลมที่คุณครูนัทนะ
ละอี อะไรนะ
เดี๋ยวเด็กๆต้องมาวงกลมที่คุณครูนะคะ คุณครูเป็นคนเล่าให้ฟังเด็กๆก็ต้องมาวงกลมทบทวนหน่อยลืมไปยังนี่
ละอี มันมีตัวเดียว
ครูอ่านให้ฟัง เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆชอบไหมคะหนังสือเล่มนี้ชอบหรือเปล่าฟังนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่แล้วชอบ
ปอปลา ตอนนี้นะ
ก็วงกลมนี่
ชอบค่ะ
อยากฟังอีกไหมหรืออยากอ่านเองไหมถ้าอยากอ่านเองเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ฟังถ้าอยากอ่านเองปุ๊บวงกลม
เออ
อืม
อีกแล้วฟังแล้วสนุกไหมถ้าสนุกก็วงกลมอีกได้นะคะ3วงเลยก็ได้
หัวตัวปลามา
เอาตามที่เราชอบสมมุติว่าคุณนัทชอบคุณนัทก็
นี่
1วงแล้วคุณนัทอยากจะฟังอีกคุณนัทก็วงอีก1วงแบบนี้นะคะ
ลูกเป็ดที่
แล้วคุณนัทอยากจะรู้สึกสนุกสนานคุณนัทก็วงอีก1วง3วงได้เลยหรือถ้าเรารู้สึกไม่สนุกก็วงแค่2วง
อืม
หรือถ้าเราแบบไม่อยากฟังแล้วเราอยากฟังเรื่องใหม่เราก็วง2วงเอาตามที่เราชอบ
โอลิง ที่ โอลิง
นี่
จริงๆ จากนั้นหลังจากเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆรู้สึกยังไง
รอเด็ก
เขาบอกว่าให้เด็กวาดนะคะวาดภาพ เนี่ยวาดภาพเกี่ยวกับนิทานที่เราฟังไปเมื่อกี้ลูกเป็ดขี้เหร่
เอออี
เด็กๆวาดลูกเป็ดเป็นไหม
ทำ
จำไหม
เขาใส่อีไม่โทรอ่ะ
ลูกเป็ดอยู่ในน้ำใช่ไหมแล้วแต่เราเลยนะ
โอเค โอเค
อืม
ลูกเป็ดอยู่ในน้ำใช่ไหมแล้วแต่เราเราจะวาดแอ่งน้ำยังไงก็ได้เอาตามจินตนาการเราจะวาดแอ่งน้ำเป็นแอ่งน้ำแบบนี้ก็ได้วาดต้นไม้แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นแอ่งน้ำแล้วแต่เรานะคะ อันนี้คุณนัทสาธิตให้ดูเด็กๆไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณ
ไม่โทร
ไม่โทร
นัทนะ
ไม่โทรไม่โทรตรงไหน
อืมไม่โทรตรงข้างบนสระอีเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้ผมทำมันไปเลย
แล้วเด็กๆก็อะไรคะเด็กๆก็วาดลูกเป็ดได้เลยนะวาดลูกเป็ดวาดตามจินตนาการได้เลยวาด
อืม
โอเค
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับหนังสือ
อี
สระอู
ที่ อะไรคะที่คุณครูให้ดูไป
ไม่เหมือนเดิม
ที่เล่าให้ฟังก็คือ
สระเอ
เรื่องลูกเป็ดขี้เหร่อันนี้
อืม
อ๋อหนึ่ง
วาดเองนะไม่วาดให้ดูนะ อันนี้วาดแค่คร่าวๆให้ดูนะคะวาดสัตว์ที่มันมีลูกเป็ดอย่างเดียวเห
รอ รออะไรสระอี
รอเรือ
รอมันมีอะไรบ้าง
รอเรือ
มีหงส์ไหมมันมีแม่เป็ดไหมมันมีคนไหม เด็กๆวาดได้หมดนะคะ
อาเจ
ครับ
ร้อยติมเสร็จแล้วเหรอ เด็กๆสามารถมันลูกเป็ดขี้เหร่โตขึ้นมามันกลายเป็นอะไร มันเป็นลูกเป็ดหรือเป็นตัวอะไรครับ
หงส์ครับ
หงส์กับเป็ดมันแตกต่างกันตรงไหน ใครรู้บ้าง
มันเป็นสีขาว
ไม่เป็นดี
อ่า
แต่มันเป็นสีขาว
ใช่แล้วแต่เราเลยนะคะ
ค่ะ
ให้หนูวาดเองเลยนะคะ ที่เหลือ
สีครับ
อันนี้คุณนัทจะขอลบนะ ให้เด็กๆวาดเอง อันนี้คุณนัทยกตัวอย่างให้ดูนะ โอเคสำหรับวันนี้เด็กๆทำเองที่บ้าน มีใครเขียนไม่ทันไหมยกมือนะคะ ใครเขียนไม่ทันคุณนัทจะได้ไม่ปิด มีใครเขียนยังไม่เสร็จบ้าง โอเค
ค่ะ
ที่แปด
เดี๋ยวถ้ามันดับไปนะคะคุณนัทแคปหน้าจอไว้ให้แล้วกัน ถ้ามันดับไป เด็กๆก็ค่อยไปดูนะ
ไม่
เองวาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยนะลูก หนูตั้งใจเรียนแล้วหนูต้องตั้งใจทำด้วยนะคะ
อยู่เฉยๆอย่างนั้นอยู่
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี
ตัวมันเล็กหมดมันขึ้น
้ก็จะจบการสอนลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณนัทส่งคลิป
พอ
การอ่านหนังสือไปให้นะคะ เดี๋ยวขอไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะ ขอไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะ
โอเค
โทรศัพท์พังไม่ได้ตรวจงานมา3
สวัสดีค่ะ
วันแล้ว
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีใครไม่ทัน มีใครไม่ทันคุณนัทจะได้ยังไม่ปิด
คอควาย
ยังไม่ทัน
โอเค เขียนไปก่อนนะ เขียนไปก่อน ลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ
โออีพี
โอเค ถ้าเผื่อว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวคุณนัทแคปไปแล้วคุณนัทจะส่งให้นะคะ
เริ่มยัง เออ
มีใครทันอีกไหมใครไม่ทันอีกบ้างไหนดู
ใครทำให้ฟังใครทำให้ฟัง
ไม่เป็นไรเพียงไป
วันนี้เราเรียนน้อยด้วย
ใคร
โอเคค่ะ
ที่เ
ทำเสร็จแล้วระบายสีเสร็จนะ
โอเค
ระบายสีเสร็จแล้วก็ส่งงานเหมือนเดิมนะลูกนะ เด็กๆน่ารักมากเลยคนที่เข้าเรียนเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
บ๊ายบาย
อะไรนะคะลูก